เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ปูไม่ปู ไม่ต้องโกยแต่นี่คือเดินอย่างเดียวเดินก่อนเดินก่อนอย่าโกยอย่าโกยอย่าโกย
หัวไปบนหัวหัวไป ไปมาไปมา คนกลางออกคนกลางถอยออกไป คนกลางออกไปหัวท้ายยกเอา หัวท้ายยก
ดีไหมดีไหม ยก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  ตรงไม่ตรง โอเคโอเคเดี๋ยวผมจัดเองครับ
วัดธรรมกายอยู่
พิจารณาผ้าไตรบางสุกุลกราบนิมนต์ครับ ท่านเดินทางมาไกลด้วยน้ำใจ
ทอดผ้า ทำความเคารพกับ
ในการฟังสวดด้วยกราบ
ทำความเคารพก่อนหนึ่งครั้ง
เป็นอย่างสูงนะครับ
เข้าครับเข้าไปเลยครับใกล้ๆกัน
น้ำฝนน้ำโคลน
ครับเดี๋ยวรอรอรอหลังด้วย
น้ำฝนที่ว่าใส อย่างแท้น้ำใจที่บริสุทธิ์ มาไกลพอสมควรเชิญจากมีนบุรีสี่ท่านครับคุณปู่ธีระเดชคุณย่าอัญชลีศรีบุญ คุณปู่ สุบินคุณย่าไพรชิตศรีบุญกับสี่ท่านนะครับ กราบขอบคุณเดินทางเป็นผู้อาวุโส เห็นว่าคุณบัญชาหมดอายุการจากไปก็ให้เกียรติ กราบ ขอบคุณครับ กราบนิมนต์พระมหาชนันทวัฒน์อาหารอร่อยๆให้เราได้ทานกันงานนี้ก็ทำให้เราได้อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณแม่นันนะแม่นันสพรตาแสงขอบคุณพี่เล็กครับพี่เล็ก พี่เล็กร้านโม่ตลาดไทยผู้ใจดีครับ ขอบคุณคุณเก่งครับตลอตลาดไทยผู้ใจดีให้เกียรติมาร่วมในการบำเพ็ญกุศลประชุมเพลิงศพครับขอบคุณครับคุณเก่งตรอตลาดไทยกราบขอบคุณครับ
ครับในนามเจ้าภาพของที่ลึกนะวันนี้พันพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะได้มอบยาสมุนไพรให้ด้วยนะเพื่อเป็นการต้านโควิดนะอ้าวเราจะได้ที่นะเยลด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ขอ
นะวันนี้เรามาในงาน ฌาปนกิจศพคุณบัญชานะคะ ต้องบอกว่ายังมีเพื่อนๆเพื่อนพ้องน้องพี่อีกหลายคนที่เราอยากจะไปพูดคุยด้วย แต่อาจจะพูดไม่หมดก็ช่าง แต่ขอพูดบางส่วน ว่า ในความรู้สึกเขาเป็นอย่างไรแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เขาพูดคร่าวๆให้ฟัง เราอยากจะไปพูดคุยกับพี่น้องเราหน่อย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างคะอยากให้แสดงความรู้สึก
หมาย อ่าเกี่ยวกับตัวพี่บัญชาใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่บัญชาเท่าที่รู้จักนะครับเท่าที่สัมผัสมาแกก็ เป็นคนเสื้อแดงนะครับแล้วก็ แกเป็นคน อัธยาศัยดีนะครับรักเพื่อน รักเพื่อนร่วมอุดมการณ์ อ่าและสิ่งที่แก ถูกกระทำนะฮะ จะว่าด้วยเรื่องอะไรก็ตามนะฮะโดย เท่าที่สัมผัสสื่อต่างๆนะฮะที่เขาออกมาให้ข่าว ที่เขาให้ข่าวประมาณว่าเป็นเรื่องของชู้สาวเนี่ยผมมองว่าไม่น่าไม่น่าเป็นไปได้ แต่ถ้าให้ผมวิจารณ์ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องการเข้าใจผิดมากกว่า เพราะระหว่างคู่กรณีหรือบุคคลที่ข้องเกี่ยวทั้งหลายเนี่ย คือเหมือนเขาจะรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่นะฮะ แต่ด้วยความที่ว่า สามีของฝ่ายคู่กรณีเนี่ยเขาอาจจะ อ่า เป็นเข้าใจผิดเป็นคนที่แบบว่าอาจจะหึงหวงอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม ค่ะ
แต่ไม่ได้มีการสอบถามกันอะไรเงี้ยด้วยความที่อารมณ์ของคนนะฮะผมเข้าใจความรู้สึกอารมณ์ของคนหึงหวงนะฮะมันอาจจะมีบ้าง
อืม
แต่พอมันถึงจังหวะตรงนั้นแล้วเลยได้เกิดกระทำ ก่อการที่ไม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 ่อยากให้ใคร ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วผลมันออกไปอย่างนี้นะครับผมขอวิจารณ์นิดนึงคือ ผมสามารถการันตีได้เลยว่าพี่บัญชา แกไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้น
อืม
ตามกระแสนะฮะ
ค่ะ
ผมเชื่อแบบนั้นครับเท่าที่สัมผัสนะครับ
เชื่อแบบนั้น ค่ะ
แกเป็นบุคคลที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องใน ในหมู่พี่น้องเสื้อแดงนะครับที่เท่าที่สัมผัสกัน แกเป็นคนนิสัยใช้ได้คนหนึ่ง
อืมค่ะ
ประมาณนั้นครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้ เป็นหลังจากที่เราฟังท่าน ประธานพลตำรวจโทคำรณวิทย์หรือว่า หมอแจ๊ดหรือพี่แจ๊ดในพูดถึงเนี่ย ว่า คดีของคุณบัญชาเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นมั้งพี่น้องเรา
ก็ เท่าที่ได้ยินพี่แจ๊ดนะครับ พี่แจ๊ด ท่านคำรงวิทย์นะครับผมเรียกเรียกแกว่าพี่แจ๊ด
ค่ะ
เท่าที่แกได้เอ่ยวาจาหรือสัมภาษณ์ ออกไปนะฮะผมมองว่า แกก็มีความเชื่อมั่นแล้วคนปทุมมีความเชื่อมั่นนับหน้าถือตาแกในเครดิตของแกในความดีของแก ผมเชื่อว่า อ่า อ่ากระแสนี้แกน่าจะคลี่คลาย ทำให้สังคมได้เข้าใจอะไรพี่บัญชาได้มากขึ้นนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้พอหลังจาก พี่น้องเสื้อแดงเราได้ ส่งดวงวิญญาณของพี่บัญชาแล้ว พอดีมีพี่เก่งเราแกก็เป็นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะ เป็นผู้ใกล้ชิดอะไรประมาณนี้ฮะเท่าที่คนปทุมพี่น้องเรารู้จัก แกก็ เป็นผู้อุปการะคุณเป็นผู้มีอันจะ support พี่น้องเราได้
ค่ะ
วันนี้ท่านก็ได้มาเลี้ยงข้าวเรานะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เก่งนะครับ พี่เก่งที่ช่วยอนุเคราะห์พี่น้องเรา ได้ มาได้สัมผัสบรรยากาศ ตรงนี้ผมขอ present ให้พี่เก่งอีกนิดนึงนะครับ พี่เก่งแกมีธุรกิจประมาณว่าเปิดร้านกาแฟนะฮะแล้วก็มี เปิดศูนย์ตรวจสอบสภาพรถยนต์นะฮะแล้วก็ มี เปิด เปิด เปิดศูนย์รับเปลี่ยนรถซื้อขายรถมือสองอะไรประมาณนี้ฮะ พี่น้องเราถ้าใครสะดวกหรือ อ่าสนใจที่จะมาเปลี่ยนรถหรือรับจำนำแลกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ ก็สามารถมาติดต่อได้นะครับ แล้วเดี๋ยวลง
คุณผู้ชมคะแหมมาโต๊ะนี้เนี่ยทานอาหาร โอ้โหท่าทางจะอร่อยนะเหลือแต่วิญญาณ <laughs> ขอประทานอภัยค่ะ เดี๋ยวอยากจะพูดคุยกับ โต๊ะทางนี้หน่อยนะคะใส่เสื้อแดงๆเนี่ยต้องมางานฌาปนกิจศพคุณบัญชาแน่ อยากจะสอบถามหน่อยเป็นไง
ครับผมครับ
แสดงความรู้สึกหน่อยค่ะว่าเป็นไงบ้าง
ครับสวัสดีครับคุณอองครับสวัสดีครับวันนี้มีโอกาสได้มาร่วมพิธีงานฌาปนกิจศพของคุณบัญชาหรือจานุกิจพงยพัฒน์นะฮะซึ่งเป็นเพื่อนสมาชิก ในการต่อสู้ของเรานะฮะนปชในเขตปทุมธานีก็รู้สึก รักและ ห่วงใยเพื่อนมาตลอดแต่มาถึงวันนี้เราก็รวมใจกันเป็นหนึ่งเพื่อที่จะส่งวิญญาณของเพื่อนเราสู่สวงสวรรค์นะครับ และหลังจากนั้นก็ได้แวะมาทานอาหารร้านคุณอ้อมเอ่อคุณคุณคุณเก่งนะฮะร้านคุณเก่ง ร้านคุณเก่งเนี่ยผมก็ไม่เคยมาแต่มาแล้วรู้สึกประทับใจนะฮะเพราะตรงนี้เป็นศูนย์จำหน่ายรถยนต์นะฮะศูนย์จำหน่ายรถยนต์ในเขตของปทุมธานี แล้วฮะแล้วก็มีการตรวจสภาพรถยนต์ด้วยมาเจอน้ำจิตน้ำใจของคุณเก่งก็ น่าภาคภูมิใจแล้วก็เคารพนะฮะน่ารักมากครับมีบริการอาหารให้เราได้มาชิมวันนี้ก็เลยหายเหนื่อยแสดงให้เห็นว่า คุณเก่งเนี่ยบริการประทับใจแล้วก็เห็นว่าคุณเก่งเนี่ย ไม่ลืม คุณบัญชาซึ่งเป็นเพื่อนอุดมการณ์ร่วมกันอันนี้แหละคือหัวใจของเราที่จะรักกันตลอดไปนะฮะมีโอกาสหน้าผมจะแวะมาที่นี่อีกครับ
อืมนะคะสำหรับพี่บอกว่า
ครับผม ครับ ครับ
เป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่
ครับ
อะไรคุณพี่คะ
ครับ
วันนี้มาร่วมไว้อาลัยกับคุณบัญชาคุณพี่แสดงความรู้สึกกับ การที่เรารู้จักเขามาในเพื่อนอุดมการณ์เรา
ครับ
คุณคุณบัญชาจากไปนี่เราก็เสียใจนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดี เรามีความสุขเวลาเขาอยู่กับเพื่อนเพื่อนฝูงๆนะคะ เขาเป็นคนดีมากอัธยาศัยดี
ครับ
แต่พอเขาจากไปเราก็ เสียดายค่ะ เสียดายคนดี คนที่รักประชาธิปไตยแท้จริงเลยนะคะ ค่ะ
ค่ะนี่คือสิ่งที่บางส่วนที่พี่น้องของเราแสดงความรู้สึกหลายท่านนะคะที่ไปพูดคุยเขาไม่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณบัญชาอาจจะเป็นการเข้าใจผิดในเรื่องของ เรื่องของ ชู้สาวหรือเรื่องของการหึงหวง หรืออะไรที่เกิดขึ้นที่นำไปสู่การเสียชีวิตนะคะคุณบัญชาหลายคนบอกว่าเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัว อันนี้ยืนยันจากครอบครัวของเขาแล้วก็เพื่อนของเขาที่คนใกล้ชิดด้วย เขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นการไปขับเคลื่อนเขามีส่วนหนึ่งที่นำอาหารนำอะไรไปให้พี่น้องของเรา แต่ว่าการเป็นคนที่เขาเป็นคนสนุกสนานร่าเริงอาจจะนำไปสู่ในการที่ เข้าใจผิดกันได้ สิ่งดีๆตรงนี้นะคะเราอยากจะให้พี่น้องประชาชน จำในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในการที่อยากจะบอกว่าคนตายแล้วไม่สามารถที่ออกมาพูดได้